ปลานิลทอดน้ำปลาดูพี่น้องดูไอ้ยาน่ากินอย่างแรงนี่ อันดับแรกนะพี่บ่าวก็ซื้อปลามาจากตลาดแล้วก็ให้ทางร้านก็แล่เนื้อออกมาเป็นแบบนี้แล้ว ทีนี้ก็เอาทิชชู่มาซับน้ำออกนิดหน่อยนะ ก็มาดูขั้นตอนการหั่นเนื้อ วิธีการหั่นนะก็เอียงมีดหน่อยพี่น้องหั่นย้อนขึ้นมา แบบนี้ ก็สักประมาณ1 นิ้ว ก็จะเห็นลายเนื้อแบบนี้ ก็หั่นเนื้อปลานิลเรียบร้อย ทีนี้ส่วนที่จะใช้ต่อมาก็คือแป้งทอดกรอบ ก็สักประมาณ2 ช้อนก็พอ ต่อมาในส่วนของน้ำราด ใส่น้ำปลาลงไป 5 ช้อนพอดีพี่น้องเอาละประมาณนี้ต่อมาเป็นน้ำตาลมะพร้าว80 กรัม นี่คือส่วนที่จะเอามาทำเป็นน้ำราดนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทอดกันเลย ก็ใส่น้ำมันลงไป พี่บ่าวก็ใช้กระทะสแตนเลส Vitalux ขนาด 34 เซนตราหัวม้าลายนะ กระทะตราหัวม้าลายเนี่ยก็มีความทนทานปลอดภัยไร้สารเคลือบนะ แล้วก็ผลิตจากสแตนเลสคุณภาพโครงสร้างพิเศษ 3 ชั้นนะทำให้กระจายความร้อนได้ดี แล้วก็ช่วยไม่ให้ติดกระทะด้วย วิธีการทอดแบบง่ายๆได้เนื้อปลาสวยแล้วก็ไม่ติดกระทะนะก็เอาเนื้อปลามา แล้วก็แตะแป้งนิดหน่อย แล้วก็สะบัดออกพี่น้อง เอาแบบบางๆเลยแบบนี้แล้วก็เอาลงทอด ทีนี้เราก็มาเทสว่าน้ำมันร้อนได้ที่หรือเปล่านะ ก็เอาแป้งใส่ไปนะถ้าฟูแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว จากนั้นก็เอาปลานะที่เราคลุกแป้งไว้มาทอดได้เลย ช่วงแรกก็ปล่อยเป็นแบบนี้ไว้ก่อนนะ ยังไม่ต้องทำอะไร รอให้เนื้อปลาเนี่ยมันเซ็ตตัวแข็งขึ้นมานะ เดี๋ยวมันจะลอยๆนี่เห็นไหมพี่น้อง ไม่ต้องใช้ตะหลิวไม่ต้องใช้เลยนะ เราก็เห็นว่าไม่ติดกระทะเลย ข้อดีของกระทะรุ่นนี้นะ ก็เป็นกระทะก้นแบนนะพี่น้อง เวลาทอดนี่ก็สะดวกเลย แล้วก็สามารถใช้ได้กับเตาทุกประเภทนะ ดู ไม่ติดกระทะแน่นอน จะได้ชิ้นปลาที่สวย พี่บ่าวจะทอดให้ด้านนอกในกรอบ แล้วก็ด้านในนุ่ม แล้วที่พี่บ่าวชอบก็คือหู แล้วก็ด้ามจับตรงนี้เนี่ย เป็นแบบเบกาไลท์ ทำให้จับกระชับมือ แล้วก็มีความทนความร้อนสูง ถึงแม้ว่าเราจะใช้ไปนานๆนะ ด้ามจับหรือว่าหูเนี่ย ก็จะไม่ละลาย ดูสีไอ้ยอพี่น้อง เหลืองทอง พี่น้องจะได้ยินเสียงของน้ำมันเนี่ยเบาลงแสดงว่าใกล้ใช้ได้แล้ว ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะของพี่น้องว่าต้องการให้มันสุกกรอบขนาดไหนนะ แต่ดู ที่พี่บ่าวทอด พี่ยอ ด้านนอกกรอบด้านในนุ่มพี่น้อง น่ากินมากนี่ก็ไปสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน ที่เหลือก็ทอดต่อกระทะต่อไปนะ ก็ปิดไฟได้เลยเด็ดน้ำมันไว้ พี่บ่าวก็จะเทน้ำมันออกไป ประมาณนี้ แล้วก็เอาน้ำมันใส่กลับคืนมาสักประมาณ1ช้อนนะพี่น้อง ไม่ต้องล้างกระทะเลยเพราะว่าไม่ติดกระทะ ทีนี้ก็ทำน้ำราดน้ำปลานะก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็น้ำปลา เปิดไฟเบาๆขึ้นมา น้ำราดน้ำปลาก็ไม่ยากเลยพี่น้องที่พี่บ่าวใส่น้ำมันลงมา1ช้อนนะเพื่อให้มันมีความหอมของน้ำมันที่เราทอดปลาถ้าใครจะไม่ใส่ก็ได้ ก็จะเกิดฟองแบบนี้นิดหน่อย ก็เปิดไฟอ่อนๆไประหว่างที่รอนะสำหรับพี่น้องที่สนใจเครื่องครัวตราหัวม้าลายนะช่วงปลายเดือนนี้จะมีงาน Private Sale สินค้าลดสูงสุดถึง 60% พี่น้องไปดูได้ที่โชว์รูมศรีนครินทร์เอาเลทสุวรรณภูมิและซีบ้าช็อปอีก53 สาขาทั่วประเทศย้ำอีกครั้งพี่น้องครั้งนี้ลดกระหน่ำถึง 60% ทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนถึงสิ้นปี แล้วพี่บ่าวก็มีโค้ดรับของที่ระลึกจากหัวม้าลายมาแจกด้วยพี่น้องไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่น ทีนี้เราก็รอให้มันเริ่มเหนียว ประมาณนี้พี่น้อง ก็ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวพอเย็นจะข้นกว่านี้หน่อย แล้วก็ปลาที่เราทอดไว้พี่น้อง ทุบลงไปดูความกรอบไอ้ยอ ละจัดจานเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็เอาน้ำราดมา ความข้นประมาณนี้นะพี่น้อง ปุ๊บก็ไป ดูหน้าตาน่ากินมากพี่น้อง ดู ด้านนอกนี้กรอบแน่นอนด้านในเนี่ยจะนุ่มเดี๋ยวพี่บ่าวชิมให้ดู ตักมาราด น้ำราด แบบนี้เลย ดูความน่ากินดิยอพี่น้อง อร่อยสุดๆน้ำราดน้ำปลาเนี่ยจะมีความหอม จากส่วนผสมที่พี่บ่าวใส่น้ำมันที่ทอดปลา ดู ย่อ ย่อพี่น้องนี่ปลานิลนะ ดู อร่อยลงตัวพี่น้องลองทำเลยปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่หาซื้อง่ายราคาไม่แพงแต่รสชาติอร่อยยิ่งมาทำเป็นเมนูนี้นะ พี่น้องพี่บ่าวบอกเลยว่าอร่อยสุดๆเอาละสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนและพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง